ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายการบริหารราชการ สิบ ข้อ โดยข้อ เก้า นั้นมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิต สวัสดิการ ขวัญกำลังใจ และความสามัคคีของข้าราชการตำรวจประกอบกับแผนปฏิบัติการเร่งรัดควิกวิน ห้า ด้าน โดยด้านที่ สาม เน้นด้านการเสริมสร้างสวัสดิการ แก้ไขปัญหาที่พักอาศัย ซึ่งด้านที่พักเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต การจัดทำโครงการบ้านพักข้าราชการตำรวจน่าอยู่มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างให้ข้าราชการตำรวจมีความรับผิดชอบต่อที่พักอาศัยของทางราชการรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยระเบียบวินัยในการอยู่ร่วมกันและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของข้าราชการตำรวจนั้นสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกวชิรวิทย์วันธานีผู้กำกับการได้นำนโยบายดังกล่าวมาดำเนินการโดยสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศมีบ้านพักอาศัยของทางราชการประกอบด้วยบ้านเดี่ยวจำนวนสี่หลังเรือนแถวจำนวนสามคูหาแฟลตบ้านพักสี่ชั้นจำนวนสองหลังมีผลการปฏิบัติดังนี้ประเภทบ้านเดี่ยวเรือนแถวในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ประชาสัมพันธ์ให้ข้าราชการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวเพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาพร้อมครอบครัวมีความเข้าใจมีความรับผิดชอบร่วมกันในการอาศัยบ้านพักของทางราชการ จากนั้นได้ออกคำสั่งข้าราชการตำรวจทำหน้าที่ควบคุมในแต่ละเรือนแถวโดยมุ่งเน้นในด้าน หนึ่ง ด้านสภาพแวดล้อมเพื่อควบคุมการจอดยานพาหนะให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างความมีวินัยในการอยู่ร่วมกันของข้าราชการตำรวจและครอบครัวจัดการสิ่งของภายนอกห้อง ในส่วนทางเดิน เช่นกระถางต้นไม้ราวตากผ้ารองเท้าเป็นต้น การดูแลพื้นที่ส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันเช่นที่ออกกำลังกายและตรวจสอบดูแลอาคารบ้านพักที่ชำรุดเสียหาย สอง ด้านความสะอาดให้ทำการดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่ภายนอกร่วมกันเช่นหญ้าต้นไม้ ควบคุมสัตว์ซึ่งไม่มีเจ้าของเข้ามาสร้างความเดือดร้อนรำคาญและกิจกรรมทำความสะอาดร่วมกัน สาม ด้านสุขลักษณะที่ดีมีการจัดการขยะส่วนรวมภาชนะรองรับขยะมีฝาปิดมิดชิดจัดการระบบระบายน้ำทิ้งสิ่งโสโครกไม่มีน้ำขังมีระบบป้องกันอัคคีภัยในบ้านพักและบริเวณส่วนรวมและร่วมจัดกิจกรรมส่วนรวมในด้านสุขลักษณะที่ดีเช่นจัดให้มีวิธีการป้องกันกำจัดยุงและแมลงเป็นต้น สอง ประเภทแฟลตด้านสภาพแวดล้อมไม่วางสิ่งของที่ไม่เกี่ยวข้องเช่นกระถางต้นไม้ราวตากผ้าชั้นวางรองเท้าไว้หน้าห้องมีพื้นที่จอดรถยนต์รถจักรยานยนต์เป็นสัดส่วนเพียงพอและจอดได้เป็นระเบียบสภาพตัวอาคารมีสภาพเรียบร้อยสวยงามปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นและมีการป้องกันสัตว์อันตรายเช่นงูเข้าอาคารมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานที่ออกกำลังกายเพียงพอจัดเป็นสัดส่วนสร้างความมีระเบียบวินัยในการอยู่อาศัยร่วมกันจัดระบบประหยัดพลังงานโดยใช้ไฟโซลาร์เซลล์ ด้านความสะอาด ตรวจสอบหน้าห้องระเบียงทางเท้าและพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของผู้อยู่อาศัย จัดการความสะอาดบริเวณสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานที่ออกกำลังกาย ความสะอาดของห้องปั๊มน้ำ ถนนส่วนกลางและทางเท้า และจัดกิจกรรมในการมีส่วนร่วมในด้านการรักษาความสะอาดเรียบร้อยด้านสุขลักษณะที่ดี การตรวจสอบข้อต่อท่อ ทางเดินน้ำประปา หัวก๊อกน้ำประปาให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ มีภาชนะรองรับขยะมูลฝอยและมีฝาปิดมิดชิดมีจำนวนเพียงพอ การดูแลระบบระบายน้ำทิ้งสิ่งโสโครก ทางระบายน้ำ รอบอาคารสะอาด เรียบร้อย